เฮ็ดหยังไปเยา เอ้ามันมีอยู่เตี่ย โอ้มาเบิ่งวิธีการไต่เขียด มันเป็นตัวจังไดเลยนะ จับออกสิเลยเนี่ย
แต่ว่ามันสิแล้ว
โอ้สังวาแท้ ปุ่น
นี่
โอ้หมาน้อยก็สิไปซอยไต่เตี่ย
มาอะไรยังมาอะไร กูหลังเต้น กูด่าหนูมันยังมุดใจยุดเนี่ยยุ
อ๋อมันอยู่จังสี่เลยเตี่ย
นี่แม่เสือ นี่เรายังที่เรากูหลังเต้นนะ แล้วนี่ไหม
<laughs> มาเบิ่งการหาอยู่หากินของป่าเย้า การไต่เขียดนะครับ
อยู่ด้วยหนูจะตกแล้ว
อ่า มา
นี่ ได้ยินเสียงคนมันบ่หนีมาแล้วจ้ะ
โอ้ได้หลายอยู่ตัวน่ะ ลงไปเบิ่งไกลๆ อืมตกซะเนาะกิ่งลงซะเนาะบัด <laughs>
นี่ดีก็บ่ค่อยมีหรอก เอาเอาเอา
ใส่เบิ่งเป็นยังไง ใส่ อ๋ออยู่ในขวดเอาใส่ขวดเจ้
อืม
อ๋อ
จับไปขวด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เอาไปเฮ็ดจังไดกินมา
มกแล้ว
ไปหมก
อืม มก ใส่หัวผักตัว
เพิ่นเขียดอิหยังซื้อเขียดมันน่ะ
เขียดบักแอะ
เขียดบักแอ
อืม เขียดบักแอะหน่อย ทั้งผุนไหลายทั้งที่บ่เห็นนี่
ทางผุนมันบ่ซุ่ม
ทั้งที่มันเปียก เลยบ่เห็น เนี่ยบ่มีเลยทั้ง
บอกทางผุนมันแห้ง
เออ กลับไปทางเก่า
มันจะอยู่ทางซุ่มซุ่มซุ่ม
นี่ เห็นเป็นแค่
อิหยัง เสียงหยังอยู่พุ่น
มันเขียดเป็นแค่
ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> การไต่เขียด
แล้วไปแล้ว
<laughs> หาอยู่หากินเป็นวิถีบ้านเฮาครับ
บ้านบ้าน
อืม
ชีวิตบ้านบ้าน
<laughs>
อืม
เออ
อืม
เอา <laughs>
นี่ที่ละ มันยังไป ธรรมชาติ
อืม ได้เต็มขวดจังพอติเฮียได
แต่คืนเนี่ย
อืม อ่าเสียงโทรศัพท์ดังแล้ว
หลายหลายมันเป็นตัวตัวอยู่
ลูกสาวโทรนำแล้วติ
นี่อย่าไปเต้นออกนั่นน่ะ มันเคยทำอยู่มาไงบ้าง เออทั้งนั้นน่ะหลาย
เอา <laughs> เอาตั้งคุณก็หาเพื่อนต้น <laughs>
ทั้งคุณน่ะหลาย
เอา เอา
อืม
เอา
เดี๋ยว
อ๋อตัวน้อยๆตัวน่ะ
เขียดน้อยจังวะ
อ๋อเขียดบักแอติ
อืม